สวัสดีครับอยู่ผม Bell Gaming เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะมา รีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มานะก็ กิจกรรมวันนี้มีกิจกรรมเดียวหรือไม่ใช่ ก็มาดูกัน นะ ทุกคนเห็นอะไรผิดปกติ ไหมครับ มุมขวาครับมุมขวา นี่ครับก็กิจกรรม12วันนะอีก12วัน ก็เข้าไปดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้แหละ ล่าวิญญาณ นี่โหมดใหม่นะ ลืมเลยนี่โหมดใหม่ก็คือ วันที่25มั้งมันน่าจะเปิด25ถึง29มันน่าจะเปิด โอ้ย ปวดคอ วันที่25 29ก็จะเปิดนะโหมดใหม่ ความตายกำลังจะมาเยือน ก็โหมดนี้นะก็น่าจะสนุกนะ แล้วก็ สุ่มของฟรี นี่ครับกิจกรรมนี้สุ่มของฟรีผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ10อัน ของรางวัลถาวรก็จะมีเท่านี้ก็คืออันนี้ต้องทำให้สีฟ้าสุดถึง150ครับ150เราจะได้ชุดถาวรเลยนะครับก็ อยากได้นะ แล้วก็ กิจกรรมที่ว่าไม่ถาวรการสังเวยกิจกรรมสังเวยนะครับก็จะมี ตัวสุ่ม ตัวสุ่ม skin ปืน Diamond Royale Lucky Royale พูดใหม่พูดผิด บัตรตัวสุ่ม skin ปืนอีกใบหนึ่ง แล้วก็ Diamond Royale ใบหนึ่ง ใบ Lucky Royale แล้วก็ชุด7วันกางเกง7วันรองเท้า7วัน หน้ากากอีก7วัน หมวกอีก7วันนะครับ แล้วก็ชุดอีก3วันกางเกงอีก3วันรองเท้าอีก3วันหน้ากากอีก3วัน หมวกอีก3วัน แล้วก็ไม้เบสบอลอีก7วัน ไม้เบสบอลอีก3วันไม้เบสบอลอีก24ชั่วโมงแล้วก็ ตัวตั้งครับ ตัวปลูกอะไรแล้วก็ของไม่ถาวก็คืออันนี้กล่องชุดเกาะ แล้วก็ กล่อง พยาบาล กระเป๋า สำรอง เครื่องตราจับ แล้วก็อะไรพวกนี้มากมายนะ แล้วก็ ทุกคนจะสงสัยหาสีฟ้ายังไงอย่างนี้ อันสีฟ้านี่ครับเห็นไหมที่ว่ามันมีคูณ0นะนั่นแหละ สำหรับคนที่เข้ามาวันนี้ก็คือ login 1วัน ไม่เชิงว่า login นะไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้ เพิ่งมาวันนี้ คือตอนเช้าที่เข้า login มันจะได้ diamond 3ใบ lucky 3ใบแล้วก็อันสีฟ้าอีก10อันนี่อันนี้10อัน แล้วไปดูช่องพี่อาโตะพี่อาโตะบอกว่า อันสีฟ้าสามารถหาได้ใน อันนี้สามารถหาได้ใน โหมดธรรมดาโหมดทั่วไป เดี๋ยวจะทิ้งช่องพี่อาโตะไว้ ยูทูบที่พี่อาโตะบอกข่าวสารกิจกรรมแหละ ผมจะทิ้งไว้ให้หาผมสอนไม่ละเอียดอะไรเท่านี้ เพราะผมเป็นคนสอนไม่เก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีจริงไหมลืมให้ดูไม้เบสบอล ไม้เบสบอลพี่อาโตะก็จะแจกนะ นี่ ลาดผมไม่ได้ลาดผมไก่นะครับ อันไหนนะนี่ครับอันนี้ครับตอนนี้ของผมเลย19ชั่วโมงเพราะผมได้24ชั่วโมงนะ ก็จะเป็นไม้เบสบอลนี้ไม้เบสบอลเดอะร็อกนะ เท่เท่เลยผมว่า ลองให้จับนี่ครับเท่นะ นี่เท่เลย เดี๋ยวเราก็จะไปหาในเกมอีกเดี๋ยวไปเลย อุ้ยเดี๋ยวไปหนึ่ง ดูก่อนว่าแคนผมทัวร์นาเมนต์ได้เท่าไหร่แล้ว นี่นะครับก็แคนผมทัวร์นาเมนต์เลยอีกอันเดียว ผมทัวร์นาเมนต์ไป728ครั้งนะเดี๋ยวไปเล่น ไปหาไม้บอลแล้วไปหาสีน้ำเงินอีกในโหมดธรรมดานะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคน and body What name where you โอ้ชิ ขอไปครับขอไปเดี๋ยวเช็คเสียงไว้ นี่ครับมันก็จะมีตัวตั้งครับนี่อันนี้ผมขอตั้งไปนะครับหนึ่งอันได้หนึ่งเพชรผมหนึ่งเพชร ตั้งให้คนอื่นแต่ผมเอาเอง ปั๊บ ได้10โก ข้างหลังอีกครับ เพื่อผมไปเอาก่อนวิ่งไปเอาเฮ้ยหมด อันนั้นยังไม่หมด50โกเจริญโยม โอ้โหข้างหน้าอีก โอ้ยหมดแล้ว หมดแล้วครับ อ้าวทางนั้นอีกโอ้โห เยอะแยะมากมายเจริญโยมนะครับ โอ้ยเจ็บนิ้ว ผมเล่นไม่สไลด์ขึ้นหัวเท่าไหร่นะเหมือนกับคลิปที่ว่าผมซ้อมมานานนะ คือซ้อมแหละแต่ซ้อมนานนานจริง ผมจะสไลด์อย่างนั้นได้ ก็คือผมไม่ได้ไปหาเอาคลิปเขาเลยนะในคลิปนั้นผมก็คือผมสไลด์เองเลย ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเดี๋ยวลงไหนเด ลงแถวๆที่ไม่มีคนแล้วกันนะ เพราะ งานนี้คนเยอะ ไม่ได้เล่นรหัสไก่นะครับเอ้ยอุ้ยคนเดี๋ยว คิดว่าจะหาตรงที่ไม่มีคนก็ได้เจอคน คนเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปหาสีน้ำเงินกันนะครับทุกคน มันจะหายากอะไรมากมายไหมมันจะ drop กี่เปอร์เซ็นต์อะไรไหม เดี๋ยวเราต้องลองไปหากัน เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับมันช้า มันลงช้านะ ไม่ได้เอาฟลาเกอร์มา เอาโลโบมา เดี๋ยวหากทุกคนสงสัยทำไมผมเล่นแต่โลโบผมรู้สึกว่ามันเกรียนนะ ใครที่มีโลโบก็จะรู้สึกเหมือนแบบผมแหละว่ามันเกรียน ไม่แบตเหลือ65พอเล่นได้อยู่หรอก ก็คือผมแค่จะมาหาสิ่งหนึ่งให้ดูใช่นะครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวตอนหน้าค่อย ตอนคืนค่อยหาอีก ลงล่างดีกว่า เอาเจอแล้วสีน้ำเงินนั่นไง เห็นไหมสว่างบอลไว้แวบวับแวบวับอยู่นั่นแหละ ให้ทุกคน วิ่งไปเก็บนะครับนี่มันจะเป็นสีน้ำเงินแบบใน นี่ ดวงวิญญาณสีฟ้าครับมันจะชื่อว่าดวงวิญญาณสีฟ้านะครับผมรีบเก็บดีกว่าให้มีคน น่ากว่าต้องมีคน นี่ครับก็เก็บนะมันจะทิ้งไม่ได้นะครับมันทิ้งให้เพื่อนไม่ได้นะ เพราะผมได้ไปหาเก็บอะไรผมได้ไปหาลองดูแล้วมันเจอหนึ่งอันนะ ตอนที่ผมลองดู ก็เจอแล้วถือว่าคลิปนี้ ดวงดี จะพูดอะไรไม่รู้คลิปนี้ดวงดีแล้วกัน ต่อไปก็หาไม้เบสบอลนะ เนี่ยครับเวลาอยากได้ไม้เบสบอลไม่เอามาให้เพราะเวลาไม่อยากได้นะ เอา drop บ่อยมากเลยนะครับทุกคน ใครเป็นเหมือนกันปักบอกหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตหาของ หาอาวุธนะ ว่าข้างๆมีคนสเปซ เดี๋ยวหาของต่อไปนะครับทุกคน เปลี่ยนปืนก่อนสเปซไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ หมดยังหมดแล้วโอเค แน่เจอแล้วดวงสีฟ้า ใช่ไหมไม่ใช่น้ำกองศพ ต้องมีคนบอกเลย นั่นไงมันยิงผมแล้ว มาแป๊บเดียวเปิดมาเลยนัดแรก แต่เปิดมาแบบไม่ติดนะ แต่มันยิงตรงไหนอ่ะมันยิงอยู่ตรงไหนน่าอยู่ไหนบ้า เดี๋ยว ตั้งกับระเบิดหนึ่งอันไปตรงนี้ หามันวิ่งลงมา หามันอยู่ข้างบนแล้วมันวิ่งลงมาจริงๆ เดี๋ยวไปเลยนะเล่นไม่เก่ง ตายกลางเกมขออภัยด้วยนะ ว่าเล่นไม่เก่งแล้วเจอคนด้วยอีก เอารถสปอร์ตไปที่อื่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหาผมตายกลางเกมแล้วมีดราม่ามาเยอะอีกแล้ว นะ ชุดผมวิบวับ เดี๋ยวเซ็นเซอร์อีกแหละ ไม่เซ็นเซอร์ดีกว่าก็ ถ้าว่าคนสร้างเพลงมาดูขออภัยด้วยนะครับลืมตัวชอบร้องเพลง วิ่งเก็บปืนต่อนะครับวิ่งเก็บปืนต่อ แบตตอนนี้เหลือ64พอไหวนะ พอนะพอ โอเค สกา นี่ของชอบไหมนะ ถึงสกาจะไม่มี skin แต่ของชอบ สกาตัวผมมี skin อยู่แต่มัน ไม่ skin ไม่บอกอะไรเลยเอา วิ่งขึ้นก่อนแล้วกันเอา วิ่งขึ้นก่อนเดี๋ยวโดนยิง เอาเฮ้ยเดี๋ยว ติดบั๊กป่ะเนี่ยทำไมมันยิงผมได้แต่ผมยิงมันไม่ได้อะเอาเฮ้ย เดี๋ยว ไม่โปรหรอกผมว่า แต่เมื่อกี้มันติดบั๊กป่ะล่ะ โอเคได้มา2อันนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันจะได้ไหม เมื่อตอนผมอยู่ได้ผมอัดวิดีโออยู่แต่ผมไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันคือเป็นอะไร หรือว่ามันบั๊กหรือเปล่าตอนเช้ามันบั๊กหรือเปล่าหรืออะไรเพราะตอนนี้มัน เวลา 10:19 แล้วนะ ตอนผมลงน่าจะ 8:15 มั้ง นี่ครับได้แล้วมา2อันแล้วไปสุ่มกัน ฮึบจะได้อะไรจะได้อะไร จะได้อะไรจะได้เกลือหรืออะไร โอ้เกลือ มาต่อครับต่อ เกลือ บวกมาบวก3นะ นี่ ได้มาละบัตรลัคกี้ระยะ สุ่มให้ดู เอ้ยดีนะที่ไม่ได้ ทุกคนสงสัยว่าทำไมเก็บเงินไว้เก็บเหรียญโกไว้เก็บไว้เพื่อจะเอาไว้ไปสุ่ม Lucky Royale อันต่อไปนะ อัปเดตเดี๋ยว Lucky Royale ก็มานะครับ เดี๋ยวพี่ผมก็จะสุ่มให้ดู ก็ขอลาคลิปนี้ไปเพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Bell Gaming เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ข่าวสารของพี่อาโตะให้นะข่าวสารกับเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้แหละ หากผมสอนไม่ละเอียดผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องพี่อาโตะไว้เพื่อให้ไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Bell Gaming กันเยอะๆด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนไปเล่น โหมด4-4ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มันไม่มันถ้าผมไม่ยิงใครนะ รู้สึกเหมือนคลิปมันจะออกไม่มันนิดนึง ก็เลยมาเล่น โหมด4-4ให้ดูก่อน เดี๋ยวเข้าเกมไป สาธุขอให้ไม่มีคนออกเถอะ เวลา เหมือนตอนเช้าผมเล่นมันออกทุกคนนะเพราะว่าเขาทัวร์นาเมนต์นะผมก็ออกเพราะผมทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน รู้สึกแบบเข้าโหมด4-4แล้วออกมันจะ ได้ทัวร์นาเมนต์เยอะเยอะเยอะจริง นี่คนนี้ไม่ออกกันอย่างนี้หน่อยไม่ออกเนี่ย เจอบอทหรือเปล่าเนี่ยไม่บอทไม่บอทคนเลย นี่ไปแล้วไป ยาวๆยาวๆยิงคน เน็ตช้านิดนึง บ้านมัน หัวครับหัวอีก บอทใช่ไหมเนี่ย หัวอีกครับ หัว3คิวติด3ตัวติดนะแต่ไม่4นะ เหมือนทีมศัตรูจะเป็นบอทนะครับ เข้าออกกันแล้วเห็นไหม นี่แหละที่ผมสงสัยจะออกกันทำเพื่อ ก็ทัวร์นาเมนต์แหละ หรือว่าเห็นผมโปร <laughs> ไม่ได้โปรนะครับไม่ได้โปรผมไม่ได้โปรนะ อันผมลงคลิปนั้นไปคิดว่าซ้อมมายาวนานนะ ผมซ้อมผมก็ซ้อมจริงแต่ผมไม่ได้โปรนะครับเพราะมีคนบอกว่าโปรหรือเปล่า โปรบ้านี่อะไรพวกนี้ก็บอกตรงๆครับว่าไม่ได้โปรนะก็คือเล่นด้วยฝีมือเลยนะครับ ใครท้าดวลผมรับดวลอยู่นะครับแต่ถ้าต้องใช้บัตรของตัวเองนะ นี่ได้เอายิง หนึ่งตัว หัวหนึ่งหัวสองหัวสอง หัวสามเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายก็โดนหัวนะแต่โดนเม็ดเดียว ไปครับไป เหมือนทุกวันศุกร์อะผมต้องได้ซ้อมตลอดว่า มัน คนเขาออกสี่เยอะแล้วบอทเล่นให้ครับ แต่บอทเขายิงเจ็บจริงนะ เอาจริงได้บอทขออภัยด้วยเพราะบอทมันยิงเจ็บจริง ตอนนี้7 คิวแล้วนะไม่จะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ย GM มาดูคลิปนี้ผมไม่ได้โปรนะครับผมแค่ เล่นฝีมือเล่นด้วยฝีมือ ยาวๆครับทุกคน โดนหัวหนึ่งครับ หัวสองครับ ไม่ได้สังเกตหัวสามครับ หัวสี่ครับโอ้โห หัวสี่ไปติดเลยนะ หัวสี่ติดนะ ไม่ได้โปรนะครับFC มาดูกันไม่ได้โปรนะครับ ฝีมือนะฝีมือล้วนๆไม่มีแอปไม่มีตัวเกมโปรไม่มีแอปโปรเลยนะ เล่นแบบใช้ฝีมือ เป็นคนดีครับมอดก็ไม่เล่นโปรก็ไม่เล่นแต่เคยเล่นโปร อยู่ครั้งเดียว เคยเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ก็ถูกแบนไปแล้วก็สมควรนะที่ถูกแบน ก็คือในรหัสนั้นเป็นรหัสเทพแหละรหัสเก่า ที่ผมเคยบอกว่าผมคิดถึงรหัสเก่าอุ้ยคน หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง หัวสามเลยหรือเปล่า หัวสามจบครับ โอ้โห เก็บ 14 คิวนะ อยู่แล้ว ก็ขอลาคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งช่อง Bell Gaming ที่ว่า GM มาดูก็ขอให้ GM ยอด sub ถึงล้านเร็วๆนะครับ อย่าลืมแท็กคลิปนี้ไปให้ GM อาร์โตดูด้วย ก็จะทิ้งลิงก์ YouTube พี่อาร์โตไว้ข้างล่างลิงก์คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Bell Gaming แล้วก็ ช่องพี่อาร์โต ด้วยนะ โปรโมท แบบพี่อาร์โตไม่ได้ขอ ก็ลาไปนี้นะครับ บ๊ายบาย